ให้ครั้งแรกนะคะ ออกมาวันศุกร์เนี่ย เสาร์อาทิตย์โอ้โหวันเสาร์กลับวันศุกร์ถึงบ้านก่อน ที่บ้านหลานมันเลี้ยงไก่ ปกติเราไม่เคยได้กินขี้ไก่เลยแฟนสูบบุหรี่ก็ไม่เคยว่า
อืม
แต่วันนี้กลับไปนะกลับมาทั้งโอ้โหใจแทบขาด บอกลูก เอาแม่ไปส่งที่ร้านนวดที ถ้าแม่อยู่บ้านแม่ตายแน่ กลิ่นคือแพ้ไง
อ
ร่างกายเราวีคหมดเลืย เราแพ้ทั้งกลิ่นบุหรี่เรากลิ่นขี้ไก่
ม
จากที่เราไม่เคยได้กลิ่นนะ ปรากฏว่าเราได้กลิ่นแล้วเราจะตายอะใจเหลือนิดเดียวมาทั้งผ้าถุงกระโจมอกนั่นแหละแล้วผ้าใส่เสื้อมาตัวเดียว
อืม
มานอนอยู่ พี่พิมพ์บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาเมื่อไหร่จะมาสักทีรอถึงวันอาทิตย์ วันเสาร์ก็ยังนอนเดือดเหมือนต้มน้ำอยู่ในท้องเพราะการให้คีโมเนี่ย
อืม
มันเหมือนเรา
ใช่ค่ะพี่
ต้มน้ำเข้าไป
ค่ะ
ต้มเข้าไปอยู่ในร่างกายของเราหมดเลย
อืม
รอวันนั้นวันอาทิตย์นะโห แต่งตัวรอนอนรอสวดมนต์เมื่อไหร่จะมาสักที เพราะในนี้มันยังเดือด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 เหมือนต้มน้ำแต่พี่เขาก็ไม่เข้าใจว่าไอ้ต้มน้ำในร่างกายมันเป็นไง เพราะเขาไม่ได้สัมผัสตรงนั้นนะคะ
ค่ะ
แต่ตัวเราเองเนี่ยได้สัมผัสแล้วก็ ภาวนาว่ามาสักทีเถอะไอ้ที่กินอยู่เนี่ยคงจะไม่ตอบโจทย์
อืม
นะพอพี่เขามาก็ชงเลย พี่เขาให้กินซองหนึ่งกับไอ้วี3ซองหนึ่งแล้วก็ไอ้
ค่ะ วีนู
วีนูปุ๊ดปุ๊ดเข้าไป ประมาณ15นาทีร่างกายมันเริ่มสงบ แล้วสงบสุดๆเลยคือครึ่งชั่วโมง
อืม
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 ครึ่งชั่วโมงเนี่ยร่างกายเราสงบเร็วมาก
เร็วมากเลย
ดีใจมากโอ้เล่าแล้วขนลุก
อืม
เหมือนได้ชีวิตใหม่ เราคิดว่าเราจะต้องเดือดอยู่อย่างนั้นตลอดเวลาแล้วเสียเงินไปตั้ง 50,000 ซื้อสิ่งที่มันก่อนหน้านี้แล้ว
อืม อืม
ว่ามันดีแล้วนะ แต่อันนี้มื้อเดียวอะ
อืม
เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ย พระเจ้าอวยพร พระเจ้าอวยพรซึ่งปีชาติไม่ได้โทรหากันเลยแต่อยู่ๆก็โทรมาบอกถ้าพี่แน่จริงพี่เอามาให้หนูกินสิ
อืม อืม
พี่ว่าหมอเป็นอะไรวะ บอกเป็นมะเร็งระยะที่2จะไปที่3แล้วพี่หมอเราเป็นถ้าแน่จริงเอามา พี่เขาบอกเดี๋ยวเคลียร์วันเสาร์กันเพราะมีประชุมวันอาทิตย์จะแว้นมาแล้วเขาก็แว้นมา2คนกับพี่เจี๊ยบ
ค่ะ
พี่เจี๊ยบมาก็โอ้สับซองให้ผสมให้ กินก็คุยกันไปครึ่งชั่วโมงเชื่อไหมว่าในสิ่งที่มันเดือดเหมือนเราต้มน้ำในกาที่มันเดือดปุดๆแต่คุณไปเห็นไปเปิดต้มน้ำแล้วคุณจะรู้
อืม อืม
มันสงบมันเงียบ
อืม
ตั้งแต่นั้นก็ตั้งใจกินเรื่อยมา ซื้อมากี่รอบแล้วก็ไม่รู้ว่า
<chuckles>
เพราะ
ตื้นตันใจ
ตื้นตันใจจริงๆนะป้าป้า
กินทั้งหมดกี่อย่างครับ
กินวีนู 1ตัว
กินสามตัว ตัวหลักคอคอมพลีท
แล้วก็กินตัว
วีสาม
วอคอมพลีท
คอ แล้วก็ตัว V3
แล้วก็ V3
สามตัว
อืม
3ตัว
แค่นั้น
แค่นั้น แต่อยากสวยวันนั้นซื้อไปไอ้นี่กล่องเลยไอ้กล่องดำๆวีตานอน
วีไซนอน วีไซนอน
อ๋อ
ก็มันก็จะดำนะมันก็จะดำแต่ก็ไม่เป็นไรแต่เดี๋ยวมันก็จะ
ดีขึ้นใช่ไหมคะ
ฟื้น ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งเราจะฟื้น
แต่ ตอนนี้หมอส้มรู้สึกว่าอะไรดีขึ้นบ้างทั้งที่กินมาเนี่ยค่ะจนถึงวันนี้
ต้อง คือที่กินมาแล้วตอนนี้คือ ไม่กลัวกับการไปนอนที่จะให้ต้มน้ำเดือดในร่างกายเลย
อืมอืม
ถึงเวลา
ไม่ต้องกลัวคีโมแล้ว
ไม่กลัวแล้วคือมีความรู้สึกว่า กูจะเดินเข้าไปหามึง
อืม